ชาวศรีราชารู้กันหรือยังแถวบ้านพวกเองมีโลตัสเปิดใหม่แล้วของกินเยอะมาก แต่มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งเลยที่น่ากินมากเลยชินคันเซ็นเป็นซูชิชื่อดังจากกรุงเทพเลยเริ่มต้นคำละ สิบเอ็ด บาทและร้านเปิดใหม่คนเยอะมาก คนมาลองกินเยอะมากร้านเขาไม่ได้ขายแต่ซูชิแต่ยังมีอาหารญี่ปุ่นน่ากินน่ากินอ่ะเยอะมาก และทั้งเซ็ตหมดนี้ค่าสั่งในราคาแค่ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทจริง ๆ คือเยอะมากถูกมาก พวกเองซูชิเขาอะคำละไม่กี่บาทนะ แต่ว่าคุณภาพพรีเมียมมาก แซลมอนนี่เขาส่งตรงมาจากนอร์เวย์เลยนะ แม่ข้าชอบมาก หลานข้านี่โคตร love เลย แบบเป็น roll เขาก็มีนะ วันนี้ข้าสั่งมาเป็นสองคำข้ากับน้องกินคนละคำอันนั้นเป็นเนื้อส่วนข้าเป็นโอตาเตะ โอ้โห สดเหมือนกันนะเนี่ย คืออร่อยอ่ะกินครั้งแรกคืออร่อยเลยข้าโคตรชอบเลยอะแซลมอน roll อันนี้ร้อยห้าสิบเก้าบาทได้ตั้งห้าชิ้นนะพวกเองชิ้นโคตรใหญ่ใหญ่บึ้มเลยอะอันนี้สลัดห้าสิบเก้าบาทนะสลัดโคตรดีผักกรอบกรอบอร่อยอร่อยมากไอที่ใส่เน้นกินจุเซตเบนโตะอันเนี้ยร้อยสิบเก้าบาท อันเนี้ยเป็นเนื้อทอดชิ้นใหญ่มากคุ้มอันเนี้ยคุ้มจริงๆต้องสั่งเซตนี้คุ้มเลยหม้อสุกี้อันเนี้ยแค่ร้อยสี่สิบเก้าบาทกินคนเดียวไม่หมดนะต้องหารครึ่งกับแม่มันอร่อยมากมันดีมากก่อนกลับอย่าลืมสั่งไดฟูกุกินนะอร่อยนุ่มๆอร่อยแบบอร่อยตะโกนของแท้อย่าลืมแวะมากินนะจ๊ะซินคันเซ็นอยู่ชั้นจี